สุทังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสสมณพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอั ทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาคาหังภิกขเวสเทวเกสมาละเกส
ที่ร่วมพิธีผ่านระบบออนไลน์ นั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดย อา
ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ โย โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัม
มัง
สัสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหัง
อา
โรมปิเตหิอภิปุชยามะ สาธุโนภันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกตา
ปันนา
การภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันมยังบัตสะภะคะวะโต อุปภาคนมการังกโร มาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ กราบ กราบ
เมื่อพวกเรา ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจกล่าวคำจุดประทีป บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ตามเสียงหลวงพ่อกันนะลูกนะ อัจฉายัง
อัจฉายัง
ธรรมกายะ
ธรรมกายะ
เจติยปูชา
เจติยบูชา
สัมปัตตา
สัมปัตตา
มะยัง
มะยัง
วิปสันเนหิ
วิปสันเนหิ
จิตเตหิ
จิตเตหิ
อนุสริมหา
อนุสริมหา
อระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
วะระคุณัง
วะระคุณัง
มหาโพธิรุกเข
มหาโพธิรุกเข
ธัมมกายเยนะ
ธัมมกาเยนะ
อนุตตรัง
อนุตตรัง
สัมมาสัมโพธิง
สัมมาสัมโพธิง
อภิสัมพุทโธ
อภิสัมพุทโธ
อัคโคเศโธ
อัคโคเสโถ
เชโถภะคะวา
เชโถภควา
เวนยสัตตานัง
เวนยสัตตานัง
โมหันทการัง
โมหันทการัง
วิโนเทสิ
วิโนเทสิ
โสกปริเทเวหิ
โสกปริเทเวหิ
วิโมเจตุง
วิโมเจตุง
ธัมมังเทเสสิ
ธัมมังเทเสสิ
อนุปาทิเสสายะ
อนุปาทิเสสายะ
นิพพานธาตุยา
นิพพานธาตุยา
ปรินิพพายิ
ปรินิพพายิ
ยาวัชตนา
ยาวัชตนา
สุจิระปรินิพพุโตปิ
สุจิระปรินิพุตโตปิ
อัจฉริยภูตัง
ภัคควันตัง
สรณังคตา
สรณังคตา
ปฏิเปหิ
ปะทีเปหิ
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
สักขิภูตัสสะ
สักขิภูตัสสะ
ธัมมกายะ
ธัมมกายะ
เจติยัสสะ
เจติยัสสะ
สมันตะโต
สมันตโต
ปะทักขินัง
ปะทักขินัง
กัตตวา
กัตตวา
สักกโรนะ
สักกะโรมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภะคะวา
ภัคควา
สุจิระปรินิพพุโตปิ
สุจิระปรินิพุตโตปิ
อิเมสกการเร
อิเมสกการเร
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
วันนี้วันดี
วันนี้วันดี
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ผู้มีจิตเลื่อมใส
ผู้มีจิตเลื่อมใส
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
พระมหาธรรมกายเจดีย์
พระมหาธรรมกายเจดีย์
และมาตามระลึกถึง
และมาตามระลึกถึง
พระคุณอันประเสริฐ
พระคุณอันประเสริฐ
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้ห่างไกลจากกิเลส
ผู้ห่างไกลจากกิเลส
ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ
ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ
ด้วยธรรมกายอันประเสริฐ
ด้วยธรรมกายอันประเสริฐ
ในขอบเขตพระศรีมหาโพธิ์
ในขอบเขตพระศรีมหาโพธิ์
เป็นศาสดาเอกของโลก
เป็นศาสดาเอกของโลก
ทรงแสดงอมตะธรรม
ทรงแสดงอมตะธรรม
กำจัดทุกโศกทั้งหลาย
กำจัดทุกโศกทั้งหลาย
และความสงสัยทั้งปวง
และความสงสัยทั้งปวง
แก่เหล่าเวไนยสัตว์
แก่เหล่าเวไนยสัตว์
จวบจนวาระสุดท้าย
จวบจนวาระสุดท้าย
พระวรกายเสด็จดับขันธ์
พระวรกายเสด็จดับขันธ์
แม้ปรินิพพานนานแล้ว
แม้ปรินิพพานนานแล้ว
แต่พระคุณอันประเสริฐ
แต่พระคุณอันประเสริฐ
และอานุภาพอันเลิศ
และอานุภาพอันเลิศ
ของพระศาสดาพระองค์นั้น
ของพระศาสดาพระองค์นั้น
ยังคงแผ่ไพศาล
ยังคงแผ่ไพศาล
เกื้อกูลมนุษย์และเทวา
เกื้อกูลมนุษย์และเทวา
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมรำลึกถึง
ขอน้อมระลึกถึง
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
และขอสักการะบูชา
และขอสักการะบูชา
ด้วยดวงประทีป
ด้วยดวงประทีป
กระทำประทักษิณ
กระทำประทักษิณ
รอบพระมหาธรรมกายเจดีย์
รอบพระมหาธรรมกายเจดีย์
อันมีพุทธปฏิมาก ร
อันมีพุทธปฏิมากร
เป็นตัวแทนของพระองค์
เป็นตัวแทนของพระองค์
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ทรงรับเครื่องสักการะ
ทรงรับเครื่องสักการะ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ในขณะนี้ ท่านประธานสงฆ์ คือหลวงพ่อทัตตชีโว กำลังจุดต่อไฟจากประทีปโคมเอก เพื่อมอบให้แก่คณะสงฆ์ ได้จุดดวงประทีป ต่อต่อกันไป ให้สว่างไสวทั่วทั้งลานธรรม ขอเรียนเชิญสาธุชนทั่วโลก ได้จุดดวงประทีป ที่เราได้เตรียมไว้ ไปพร้อมๆกันกับคณะสงฆ์ ในโอกาสนี้นะครับ ประทีปแต่ละดวง ที่สว่างไสวขึ้น เราจะได้พร้อมใจกัน น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และอีกสักครู่ เราจะได้นั่งสมาธิ เจริญภาวนา เพื่อจุดใจของเรา ให้สว่างไสว ด้วยแสงแห่งธรรมภายใน ไปพร้อมกันทั่วทั้งโลก และน้อมนำบุญกุศลทั้งปวงนี้ แผ่ขยาย ไปให้แก่เพื่อนมนุษย์ทั่วโลก ด้วยความรัก และความปรารถนาดี ขอให้เพื่อนมนุษย์ทุกๆคน มีความสุข รักใคร่ปรองดอง ปลอดภัย และพ้นจากทุกภัยทั้งปวง